Aon Sirivara สวัสดีครับ คลิปนี้อ้นจะพาทุกคนไปชมไปเที่ยวสวนสัตว์ สวนสัตว์เล็กๆ แต่กิจกรรมเพียบเลย อยู่ไม่ไกลจากเมืองชลบุรี พี่เสือ พี่เสือ นี่พี่เสือ เอ๊ ตามมาเลยครับ ไปชมอะไรกันครับ เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมหมูวิ่งแข่งครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ใกล้เริ่มแล้ว
ไปเฉลยลูกหนึ่งบวกสอง ไปกินเสร็จหรือยัง หนึ่งบวกสองนะ โอเคครับเหลือก็ยังตบมือกับบัวตองหน่อยครับ โจทย์ต่อไปครับเป็นโจทย์ลบเอาหกลบอะไรดีครับหกลบสองหกลบสาม หกลบ ขอบคุณครับ บัวตองหกลบสามเหลือเท่าไหร่ลูก โอเคครับผมก็ยังตบมือน้องบัวตองหน่อยคร
โอ้ตอบแล้ว เก่งมากเลัยเก่งมากเลย
บ โจทย์ต่อไปโจทย์คูณอะไรคูณอะไรดีครับก็สองคูณอะไรดี สองคูณสองสองคูณสามเลือกเอา สองคูณสามนะครับขอบคุณครับ
สองคูณสาม
บัวตองสองคูณสามได้เท่าไหร่ลูก
สองคูณสาม สองสามอะไรคุณ
สองคูณสาม
สองคูณสาม
ไปเฉลยสองคูณสามนะ
ขอกินก่อนขอกินก่อนครับหมูกินอยู่กินอยู่ กินอิ่มแล้วเดี๋ยวจะรู้คำตอบ
ไปเฉลยลูกเรา
อ่าโบตองมาเฉลย
สองคูณสาม
สองคูณสามสองคูณสามไปไหนไปไหนไปไหน
โอเคครับผมจะยังตบมือกับน้องบัวตองครับ เอาโจทย์สุดท้ายโจทย์หารเอาหกหารอะไรดีครับ
สองสามหก
หกหารสองหกหารสาม หกหารสองขอบคุณครับ
กินกิน
ไปบัวตองโจทย์สุดท้ายแล้วลูกหกหารสอง
กินครับหมูกินหมูกิน
ไปกินเสร็จหรือยังลูก หกหารสองนะ
ยังไม่ ยังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม
ไปเราหมดยัง
โหกินจุก
ไปแล้วลูกไปหกหารสอง
กินจุกกินจุก
โอเคครับเปิดก็เสียงตบมือน้องใบตองหน่อยครับไปเข้าบ้านลูกโอ้โหรุนแรง
เออ
ไปทำได้หรือเปล่าลูกไปแล้วไปครับมาเร็ววิ่ง
จันเจ้าคาบลูกบอลครับ
ไปอยู่ตรงไหนลูกหาเจอนะ
มาแล้ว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 
ไปอยู่ไหนลูกหาเจอแล้วแล้วเร็ว โอเคนะครับ
โอ้
คาบมา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วลูกแรกเดี๋ยวมาดูลูกที่สองต่อนะครับลูกที่สอง
หมูแสนรู้
จะเจ้าจะหาเจอหรือเปล่าลูกที่สอง
มาแล้วลูกบอลมาแล้ว
อ้าวเฉียดฉิวไปแล้ว
ลูกบอลมาแล้ว
ไปแล้วลูกที่สองอยู่ไหนลูกไปหามา เร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หาเจอไหมโอเคนะครับเจอแล้วครับลูกที่สอง ลองโมออกมาแล้วครับห้าตัวแล้วครับ
หมูวิ่งแข่งครับหมูวิ่งแข่ง
เตรียมตัวหนึ่งสองสามไปแล้ววิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วตีโค้งไปแล้วตอนนี้ก็สู่นำตัวแล้วครับเข้าสู่เส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะครับหมายเลขหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับ
มาแล้วมาแล้ว วิ่งเร็วมากเลย หมูวิ่งเร็วมากเลย
โอเคครับมาดูทีมที่สองนะครับทีมที่สอง ทีมที่สองมาอยู่เจ็ดตัวนะครับ โอเคหนึ่งสองสามไปแล้วโอ้ตัวใหญ่ ไปแล้วครับตีโค้งตีโค้งไปแล้วตอนนี้ครับเห็นแล้วนะครับเข้าสู่เส้นชัยเรียบร้อยแล้วนะครับ หมายเลขสี่ก็เป็นหนึ่งครับโอเคครับสองรายการหมู่ที่เล่นหมู่ที่แก่ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนันะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคร บ อ่าแพ้ สู้กันสู้กันต้องสู้ต้องแบ่งให้มันหน่อยแบ่ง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  แบ่ง แบ่งอ้าวจะได้กิน แบ่ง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 นี่ทันทันทัน แบ่งแบ่งแบ่ง เน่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  ตัวเล็กตัวเล็กหน่อยตัวเล็กหน่อยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ลากินกล้วยลากินกล้วย อ้าวมีสามลูกพอดีเลย ครบตัวพอดี หยิบกล้วยมา ไม่กลัวฟันเขาเขาจะจับแค่กล้วยอย่างเดียว ยื่นมาอย่าปล่อยมือนะ นั่นแหละเก่งมาก ไป โอเคไป ไป อืม ไป
บ้านหนูเลี้ยงแมว
ไปเลี้ยงแมวแล้วเหรออ๋อเลี้ยงแมว
เลยนะครับแต่ละการชอบเที่ยวก็
แย่งกัน
นะครับ
ผมเรียกมาล่อเอาอาหารล่อมาอาหารล่อมาดิ
ลองมองหาดูนะได้เลยนะครับ
เห็นแล้วเนี่ยอาหารล่อมาเงี้ยอาหารล่อมาเงี้ย มา หนาวไทย ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันโอปุน ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวแต่งวงเรียกว่างา กิ้งก่าเยอะเลยครับกิ้งก่าอีกัวน่า สามารถเดินเข้าไปชมข้างในได้นะครับแต่ว่า อ้นไม่เข้าไปเดินแน่นอน หนาวหนาวขยับขยับมันขยับ มันเดินแล้วมันเดินแล้ว โอ้ย ถูกเข้าไปเดินนี่เดินได้นะ เข้าไปข้างในได้นะ เดินแล้วนะเดินแล้ว ดูดูจังหวะจระเข้กระโดดนะ ไปแล้วเหลือนิดนึงนิดนึง อืมอืม อืม อืม ได้แล้วได้กินแล้ว วันนี้เราก็ เที่ยวชมสวนสัตว์จบแล้วนะครับ ที่นี่ร่มรื่นดีมากมากเลยนะครับ ภาพรวมที่นี่ก็ดีมากเลยนะครับชอบมากประทับใจมากเลยครับนี่ครับที่นี่ครับ ซิริพาร์คแอนด์ซูครับ ที่นี่อยู่ใกล้กับสวนเสือเลยนะครับ ติดกับสวนเสือเลยนะครับสวนเสือศรีราชา แวะมาชมได้นะครับ ค่าเข้าก็ถูกมาก คูปองแลกเป็นอาหาร ป้อนสัตว์ได้ด้วยนะครับ ความสนุกในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้นด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ